สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 2 มกราคม 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับผม เป็นของ FC ใจดี กทม ครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ เพิ่นว่าครับผมเนาะ บอกผมมาครับผม ถ้าไม่เข้างวดนี้ขอพักก่อนครับ ถ้าไม่เข้างวดนี้ขอพักก่อนครับผมเนาะ กะบ่เป็นหยังครับผม ตัวเลขก็มีเข้าแน่ผิดแน่ ถ้าส่วนมากจะเข้าก็โอเคอยู่ครับผมเนาะ ให้เข้ามากกว่าผิดก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ขอแจ้งเตือนภัย FC ทางช่องก่อนครับ แจ้งเตือนภัยก่อน ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผมเนาะ เพจปลอมเยอะมากครับ แล้วก็เฟซปลอมก็เยอะมากครับผมเนาะ แล้วก็กลุ่มปลอมครับผมเนาะ เอาชื่อผม เอาหน้าผมไปแอบอ้างหากินพวกนี้ครับ เปิดกลุ่มขึ้นมา เปิดกลุ่มปลอม ก็มี FC ทางช่องหลงเชื่อครับผมเนาะ ส่วนมากครับผม คนที่จะหลงเชื่อน่ะ ไปดูเพจปลอมก่อนครับผมเนาะ ไปดูเพจปลอมเขา ทั้งที่จริงน่ะ ผมไม่มีเพจนะครับ ผมไม่มีเพจนะครับ ขนาด Facebook ผมน่ะ ยังปลอมเลยครับผมเนาะ พวกนี้นะนิสัยบ่ดีมาก Facebook ผมมันยังปลอมได้เลยครับ พวกนี้นะปลอมทุกอย่างครับผมเนาะ ซึ่งผมไปแจ้งความไว้แล้วครับผมเนาะ ผมไปแจ้งความไว้แล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าครับผม ขอแจ้งเตือนภัย FC ทางช่องก่อนครับผม จะให้ดูก่อนสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พิมพ์เข้าไปพหัส มันจะขึ้นมาเยอะมากเลยครับ ดู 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 พิมพ์เข้าไปพหัสจะขึ้นเยอะมากเลย ดูนะครับ ดูของปลอมนะครับพวกนี้นะ นี่ครับผม นี่ปลอมนะครับ ปลอม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 นี่ 37 หน้าผมไปเลยเนี่ย 38 39 40 41 42 43 44 45 ครับผมเนาะ เพจปลอมครับผม เพจปลอม เอาชื่อผมไปหากิน ตอนนี้มี 45 เพจนะครับ 45 เพจปลอมครับผมเนาะ อยากให้ FC ทางช่องครับผมอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเพจปลอมครับขนาด Facebook ผมเนี่ยยังปลอมนะครับผมเนาะพวกเนี้ยปลอมเอาหน้าผมเอาเวลาผมโพสต์อะไรลงไปก็เอาไปโพสต์ต่อครับผมเนาะพวกนี้นะ เพจปลอมเฟซกับปลอมครับผมพวกนี้นะนิสัยบดีมากครับผม นิสัยไม่ดีมากพวกนี้นะเอาชื่อผมเอาหน้าผมไปหากินทุกอย่างครับพวกนี้นะแล้วก็เอาไปเปิดกลุ่มให้คนเสียตังค์เข้ากลุ่มครับ นี่ครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อเด้อครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อครับผมพวกนี้นะ หากินครับผมกับ ความลำบากของคนอื่นครับ ถ้าคนติดตามผมจริงๆจะรู้จักว่าผมไม่มีเพจนะครับมีแค่ YouTube ครับผมเนาะถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆครับจะรู้ว่าติดตามทาง YouTube จะดีกว่าครับผม ตามนี้แหละครับผม บนไปก็ว่ายังเกิดขึ้นครับผมเนาะไปแจ้งความแล้วก็ไม่ยังเกิดขึ้นครับผม ไปแจ้งความแล้วก็มีเมลคืบหน้าครับผมเนาะ วันนี้มาแล้วครับมาแล้ว FC ใจดีกทมครับงวดที่แล้วให้6กับ5วิ่ง6บนวิ่ง5ล่างไม่เข้า งวดก่อน ให้7กับ6ครับผมมาที่7อยู่นะ นี่ครับแต่ว่าเลขเพิ่นนะเลขวิ่งก็ถือว่าเขาบ่อยครับผมเนาะ เลขวิ่งเขาบ่อยแล้วก็จับคู่กับเขาเนี่ยผิดแน่ครับผม เพิ่นบอกมาว่า ถ้างวดนี้ครับไม่เข้า ขอหยุดพักก่อนครับผมนี่ครับ ถ้างวดนี้หลุด ของดก่อนนะคะนี่ครับผม FC ใจดีกทมครับ บนวิ่ง3ครับ3993เม็ดเดียวครับล่างวิ่ง5ครับ5995เม็ดเดียวครับผมเอาครับผมเนาะก็ถือว่าเลขเพิ่นบ่หลายตัวครับผมให้มาแต่ละงวดครับผมเนาะ ให้มาแต่ละงวดก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวครับผม เพิ่นว่าถ้าบ่เข้างวดนี้งวดก่อนเด้อครับผมเนาะก็คือว่า บ่เป็นหยังครับผม ก็มีเขาเนี่ยผิดเนี่ยแต่ว่าส่วนมากเลขวิ่งเพิ่นจะเข้าบ่อยครับผมเนาะ เลขวิ่งเพิ่น FC ใจดีกทมครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ FC ใจดีกทมครับ บนเม็ดเดียวครับ บนวิ่ง3ครับ เม็ดเดียวครับ3993ครับ เม็ดเดียวครับ3993ครับ ล่างครับ ล่างวิ่ง 5 ครับ เม็ดเดียวครับ 5995 ครับ หน่อยคู่มากครับผมเนาะนี่ครับไถมากครับ FC ใจดีครับกทมครับ ถ้าหลุดงวดนี้ของงวดก่อนนะคะ โอเคครับผมเนาะ เดี๋ยวลงวันที่ให้ FC ทางช่องดีกว่า ลงวันที่ 17 ครับ ทับ 1 ทับ 67 ครับ นี่ครับผมก็ถือว่า หน่อยคู่แม่ครับผมเนาะบนคู่เดียวล่างคู่เดียวครับ บนวิ่ง 3 ครับ บนวิ่ง 3 ครับ 3993 เม็ดเดียวครับ 3993 เม็ดเดียวครับ ล่างวิ่ง 5 ครับ ล่างวิ่ง 5 ครับ 5995 ครับผมเนาะ5995 ตัวเดียวครับ นี่ครับกับประมาณนี้แหละครับผมเนาะ เพราะว่า ตัวเลขทุกตัวครับผม มีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ เอาตามนี้ครับผม ตามนี้เลย กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำรวยเงินทองครับผม คิดสิ่งไหนครับ ขอให้สมปรารถนาครับผมเนาะ นี่ครับแคปหน้าจอหลักคลิปนี้กับประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมแคปหน้าจอครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับของ FC ใจดี.กทมครับถ้างวดนี้ไม่เข้าเพิ่นว่า ขอพักก่อนนะครับผมเนาะเอาคลิปนี้กาสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ